สวัสดีจ้าแฟนเจดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเป็นประจำทุกเช้านะ9โมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่แล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะ รักกันชอบกันเนี่ยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปเยอะๆเลยก็แล้วกันแล้วก็ติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มที่เห็นด้านหน้าตรงนี้เลยนะอย่าหายหลอดทุกคนนะจ๊ะกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงเร็วเลยทีเดียว ไปดูผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยก็แล้วกันนะ ไปเริ่มมาที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของแอฟริกาใต้พี่บ่าวเมื่อคืนนี้โกลเด้นแอโร่เดอร์เบิลนี่แพ้กาบ้าในมาชูรูเดอร์เบิลไป0-1ต่อกันที่ดิวิชั่นหนึ่งของไลบีแพลบ ไลบีเรียนะจ๊ะเมื่อคืนนะ BA Mountain ก็คาบ้านให้กับวัดทังก้าไป 0-1 พรีเมียร์ลีกของเลบานอนนะจ๊ะเมื่อวานนี้นะเรซิ่งเบรุตนี่คาบ้านหนักเลยให้กับซาฟาเบรุตไป 1-6 พรีเมียร์ลีกของห้องเช่า ฮ่องกงนะจ๊ะคิดฉีเฉือนอีสเทิร์นดิสทริกต์ 1-0 ลาลิกาสเปนเมื่อคืนนี้บาร์เซโลนาทีมไร้ปัญหาการเงินนะจ๊ะถล่มชนะแอตเลติโกมาดริดสบายๆเลย 3-1 ปิดท้ายที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะ3คู่ชูชื่อนะจ๊ะบอลหมัดนี่ฟอร์มรูดเลยนะคาบ้านให้กับเอเวอร์ตันไป 0-1 ฟูลแลมเนี่ยโอ้โหเล่นโคตรมันเลยนะตามหลังซิตี้ 1-5 สุดท้ายไล่มาเป็น 4-5 ไม่ทันเว้ยเวลาหมดซะก่อนนะก็แพ้ซิตี้ไป 4-5 แบบสุดมันเลยนะปิดท้ายคู่ดึกนะจ๊ะสาริกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเล่นในเซนต์เรืองศักดิ์พาร์ค เซนต์เจมส์พาร์คเนี่ยเสมอกับพรรคพลังประชากุ๊กกุ๊กไก่ทันมอสเปอร์ไป 2-2 แบบสุดมันเลยนะจ๊ะ อันนั้นคือผลฟุตบอลที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนะทีนี้ไปต่อที่ข่าวคราววงการลูกหนังโลกนะพวกแกนะไปเริ่มมาที่เรื่องราวของบังโมโมซาลาห์ยักษ์นาแล้วก็ยักษ์เอวนะจ๊ะนายจ๋าล่าสุดตัวรุกทีมชาติอียิปต์วัย 33 ขวบเนี่ยตกเป็นตัวสำรองนะในเกมที่เวสต์แฮมเนี่ยเปิดบ้านแพ้ลิเวอร์พูลไป 0-2 และเดี๋ยวคืนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยจะเจอกับซันเดอร์แลนด์ที่แอนฟิลด์เนี่ยหลายคนก็สงสัยซาร่าจะได้เล่นหรือเปล่าจะเป็นตัวสำรองอีกครั้งหรือเปล่าอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตเทรนเนอร์ชาวดัชคนเก่งของพวกพี่พรีลิเวอร์พูลเนี่ยออกมายอมรับเลยว่าโมซาร่าไม่ได้แฮปปี้นะกับการโดน drop เป็นตัวสำรองเนี่ยนะแต่แนวทางความเป็นมืออาชีพก็ยังต้องอยู่ต่อไปนั่นเองนะจ๊ะโดยอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตให้สัมภาษณ์ก่อนเกมคืนนี้ไว้แบบนี้นะเขาบอกว่า ก็สวัสดีจ้าพ่อจ้าแม่จ๋าบรรดามิตรรักเดอะคอปทุกท่านนะครับ เนอร์บอกเลยนะครับมันเป็นเรื่องปกติเลยครับนักเตะระดับบังโมเนี่ยนะครับเขาเก่งเขาดีมากอยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็ต้องตอบสนองแบบนี้นะว่าเขาไม่พอใจหรอกครับที่เขาไม่ได้เป็นตัวจริงนะครับเนอร์แต่นั่นแหละถ้าเกิดให้เนอร์พูดตรงๆเนี่ยนะครับเนอร์ก็คุยกับเขาแบบตรงไปตรงมาเลยนะครับว่าสิ่งที่เขาเป็นมืออาชีพแบบนี้เนี่ยนะครับเขายังคงสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมและตัวเนอร์เป็นอย่างดีนะครับเนอร์เราไม่สามารถเนี่ยนะครับให้นักเตะที่มีมาตรฐานระดับสูงเนี่ยลงเล่นทุกๆ3วันต่อ1นัดทุกๆ3วันต่อ1นัดแบบนี้ได้นะครับเนอร์โมซาร่ารู้ดีนะครับว่าเขาต้องทำยังไงให้ตัวเขาฟิตที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเนอร์ไม่ว่าเขาจะเล่นดีหรือไม่ดีได้เล่นหรือไม่ได้เล่นนะครับเนอร์บังโม ยังคงเป็นมืออาชีพเสมอในสายตาของเนอร์นะครับเนอร์ก็ถือว่าสัมภาษณ์แบบหวานเจี๊ยบใส่บังโมว่า ต่อให้แฮปปี้ไม่แฮปปี้ลงหรือไม่ลงก็ยังคงเป็นมืออาชีพอยู่ตลอดแต่เจ๊ดำมองนะถ้าคืนนี้เจอซันเดอร์แลนด์และบังโมไม่ได้ลงอีกเนี่ยโอ้โห อาจจะมีคลื่นใต้น้ำก็เป็นได้ทีนี้อาร์เนอร์สล็อตก็ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมว่าก่อนหน้านี้เขารู้ตัวดีเลยว่าในโซเชียลเนี่ยเขาโดนด่ายับเยินแม้ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะไม่เล่นโซเชียลก็ตามเนี่ยนะเขาบอกว่าไอ้เรื่องการด่าการทอการติติงหรือการวิเคราะห์วิจารณ์ที่มันไม่เลยธงเนี่ยก็เข้าใจได้เพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่มันก็ไม่สู้ดีนักนะที่อยู่ดีผู้จัดการทีมหรือผู้เล่นบางคนเนี่ยฟอร์มตกฟอร์มรูดทำผลงานได้ไม่ดีแล้วโดนด่าเสียหายอะไรแบบนี้แต่ว่าก็ยังเชื่อว่าการวิจารณ์โดยสุจริตเป็นเรื่องปกตินะจ๊ะโดยอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตเนี่ยนะล่าสุด13นัดเนี่ยนะแพ้ไป9นัดและชนะแค่4เกมนะจ๊ะทำให้เกมหลังสุดเนี่ยที่ชนะเวสต์แฮมได้ 2-0 สถานการณ์มันก็ดีขึ้นมาหน่อยแต่ก่อนนั้นโดนด่ายับเยินอาร์เนอร์บอกแบบนี้ว่าสวัสดีจ้าพ่อจ้าแม่จ๋าอีกรอบนะครับเนอร์ทราบดีนะครับหลังจากการที่เราแพ้ซิตี้นะครับเกมที่เราแพ้ฟอเรสต์นะครับเนอร์เราโดนด่ายับแน่นอนเลยครับเนอร์พอจะทราบนะครับไอการด่ากันเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องดีหรอกครับเนอร์ที่เป็นเรื่องของผู้เล่นก็ดีตัวเนอร์เองก็ดีนะครับแต่การโดนวิจารณ์แบบนี้มันเป็นเรื่องปกตินะครับไม่ว่าเราจะชนะหรือแพ้ก็ตามนะครับเนอร์สุดท้ายแล้วถ้าวิจารณ์กันโอเคแต่ถ้าด่าทอกันเนี่ยนะครับไม่น่า work นะครับเนอร์เนี่ยแม้จะไม่เล่นโซเชียลก็ตามแต่เนอร์รู้ดีครับว่ากระแสเป็นยังไงนะครับเนอร์ไม่ใช่คนซื่อบื้อนะครับเวลาเราแพ้เนี่ยแฟนบอลก็ไม่มีความสุขหรอกครับเนอร์แต่การด่ากันมันไม่ใช่เรื่องดีนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่แฟนบอลสนับสนุนเนอร์และทีมเนี่ยนะครับแม่เนอร์ชื่นใจครับแม้แต่เราเสมอกับคู่ต่อสู้ในขณะที่แข่งขันอยู่ 0-0 แล้วแฟนๆร้องเพลงให้เนอร์ให้กับทีมเนอร์มองว่าแบบนี้ดีกว่าครับเนอร์ก็ถือว่านะไม่เล่นโซเชียลแต่ก็ไม่ได้โง่นะเว้ยพอจะแหมพอคุณเปิดมือถือ นะหรือมีคนมาตามถนนหรือแม้แต่ความรู้สึกตัวเองมันซับเขาเรียกมันรับรู้ได้อยู่แล้วว่าตอนนี้กูโดนด่าอยู่เพราะว่าแม่ทำทีมแพ้ขนาดนี้ใครจะมานั่งชมก็ไม่ไหวเนาะไปดูเรื่องราวของโฟเรียนเดอะสถิติไม่ใช่สิโฟเรนเวียตนะจ๊ะเดอะเป้าสะอาดอีกหนึ่งคนนะกองกลางตัวรุกทีมชาติเยอรมันของพิพรีลิเวอร์พูลเนี่ยก่อนหน้านี้ทีมงานของอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตบอกว่าเฮ้ยพี่พักน้องโฟลบ้างเหอะมันจะไม่ไหวแล้วมันเล่นต่อเนื่องเยอะเหลือเกินแต่อาร์เนอร์บอกว่าเฮ้ยไม่ได้ต้องลงต่อเนื่องเพื่อที่ว่าจะได้ปรับตัวแล้วก็เล่นเข้าจังหวะกับเพื่อนสักทีนะจ๊ะโดยช่วงหลังเนี่ยนะอาร์เนอร์สล็อตก็ให้โฟเรนเวียตเนี่ยลงเล่นร่วมกับโดมินิกโซโบสไลน์นะรันกราเฟนแบร์กแล้วก็อลิซิสแม็กลิสเตอร์เลยแล้วก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแม้ว่าจะยังไม่มีแอสซิสต์หรือยิงประตูในพรีเมียร์ลีกก็ตามเนี่ยนะล่าสุดเนี่ยสล็อตก็ให้สัมภาษณ์ถึงเวียตแบบนี้ว่า สวัสดีครับพ่อเจ้าแม่จ๋าอีกรอบนะครับวันนี้เนอร์มาบ่อยสักนิดนึงนะครับเนอร์เราเนี่ยนะครับพยายามจะเพิ่มกองกลางเข้าไปอีกหนึ่งคนนะครับเนอร์และน้องโฟลเนี่ยนะครับถือว่าผลงานดีมากยอมรับเลยนะครับว่าลงไปแล้วทีมดีขึ้นนะครับเนอร์ครองบอลดีจ่ายบอลได้บอลแรกก็ดีส่งบอลก็เร็ว speed บอลยอดเยี่ยมนะครับแม้ว่าจะไม่เป็นประตูแต่เขาก็เป็นส่วนหนึ่งของ play สังคังของลิเวอร์พูลอยู่ตลอดนะครับทีมงานที่วิเคราะห์ประสิทธิภาพของนักเตะนะครับบอกเนอร์นะครับเนอร์ว่าต้องพักน้องโฟลแต่นั่นแหละครับเนอร์ก็บอกว่าอย่าให้เขาลงสนามมันจะเสี่ยงอยู่บ้างนะครับแต่มันต้องยกเว้นและหลายต่อหลายเกมที่เราส่งเขาลงไปสนามเนี่ยเขาก็ทำได้ดีนะครับเนอร์ก็ถือว่ามันเป็นตามที่ดำคิดไว้เลยว่าการจะใช้นักเตะคนใหม่ๆลงสนามเนี่ยลงนัดหนึ่ง พักนัดหนึ่งลงอีกนัดหนึ่งพักอีก2นัดเมื่อไหร่มันจะปรับตัวได้ลงไปเลยแล้วเกมกับเวสต์แฮมนี่เล่นได้ดุดันแล้วก็มีส่วนในเกมรุกแม้ว่าจะยังไม่มีแอสซิสต์หรือยังไม่มีประตูก็ตามแต่ภาพรวมแล้วดีขึ้นตามลำดับนะเว้ยเฮ้ยอ่ะทีนี้ไปดูจอมครกตำนานกองหลังระดับโลกผู้พิพรีลิเวอร์พูลนะจ๊ะล่าสุดออกมาอวยโฟเรนเวียตแบบคมๆเลยนะเรียกว่าอวยคมตรงนี้นะหรือว่าเรียกว่าอวยคมเวียตเลยก็แล้วกันนะจ๊ะเขาบอกว่าโฟเรนเวียตเนี่ยมีศักยรูปเฮ้ศักยภาพนะจะก้าวมาเป็น playmaker เฮ้ playmaker ระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกได้เพราะสไตล์การเล่นไม่ได้แตกต่างอะไรจากเควินเดอบรอยน์นะครับกระเทยอดีต playmaker ของแมนซิตี้เลยนั่นเองนะจ๊ะโดยจอมครกพูดถึงโฟเรนเวียตแบบนี้เขาบอกว่า ก็ว่าสัญญาณในเกมกับเวสต์แฮมเนี่ยนะมันเป็นสัญญาณที่บอกเลยว่าน้องโฟลเนี่ยไม่ได้มีดีแค่เป็นผู้เล่นของลิเวอร์พูลนะแต่เขาเป็นระดับท็อปของทีมชาติเยอรมันแล้วถ้าเราดูเขาเล่นแบบนี้นะโอ้โหนี่มันเดอะบรอยน์2ชัดๆเลยเล่นบอลฉลาดไม่เสียบอลง่ายๆนะจ่ายบอล45 ครั้งเข้าเป้า42 ครั้งเนี่ยเยอะมากเลยพอเรานึกถึงเควินเดอบรอยน์ก็กระเทยเนี่ยก็นึกถึงการเล่นฝั่งขวาใช่ไหมและตัดเข้ามาด้านในนั่นแหละโฟลิเวียต้องเล่นที่เดียวกับเดอะบรอยน์นั่นแหละแล้วเขาจะกลายเป็น new เดอะบรอยน์ได้เดี๋ยวรอดูว่าอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตเทรนเนอร์คนเก่งของลิเวอร์พูลจะนำพาคำพูดของเจมี่คาร์ราเกอร์อุ๊ยจอมครกเอาไปใช้ในการจัดตำแหน่งให้กับโฟเดนเวียตหรือเปล่านะจ๊ะไปต่อที่กองกลางทีมชาติอังกฤษของแอตเลติโกมาดริดอย่างเดอะซุปไก่ก้อนคันนอเฮ้คอนเนอร์กาลาเกอร์นั่นเองนะจ๊ะล่าสุดตกระกำลำบากกับแอตมาดริดนะฤดูกาลนี้ลงเล่นไปแค่3นัดเป็นตัวจริงนะแล้วช่วงหลังเนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยถูกอกถูกใจเดียโก้เอลโชโลซิโมเน่เทรนเนอร์คนบ้าของตราหมีสักเท่าไหร่นักทำให้แอตมาดริดเนี่ยตอนนี้ตามรายงานข่าวของฟาบริซิโอโรมาโน่เหยี่ยวข่าวตลาดซื้อขายลูกหนังชื่อดังเนี่ยบอกว่าตั้งราคาไว้นะที่น้องคานอซุปไก่ก้อนเนี่ย30 ล้านยูโรหรือแค่26 ล้านปอนด์เท่านั้นเองก่อนหน้านี้เมื่อต้นฤดูกาล 2024-2025 เนี่ยซื้อไปในราคา 34 ล้านปอนด์ยอมขายขาดทุนเลยนั่นเองนะจ๊ะตอนนี้แมนยูไนเต็ดให้ความสนใจในตัวของคอนเนอร์กาลาเกอร์อยู่นะและมองว่าน่าจะเข้ามาตอบโจทย์ในแดนกลางอาจจะจับคู่กับกาเซมิโร่หรือบรูโน่แฟร์นันด์ในช่วงเดือนมกราคมนี้เลยนั่นเองนะจะเอารอติดตามตัวนี้จะได้มองว่าถ้าสัก30 ล้านยูโรแบบนี้ซื้อได้นะแล้วก็ได้เรื่องราวของนักเตะ homegrown เข้ามาในโควต้าของแมนยูไนเต็ดเพิ่มด้วยนะจ๊ะแล้วก็เป็นระดับทีมชาติอังกฤษด้วยนะ น่าสนใจเหมือนกันตัวนี้พลังงานล้นเหลือ ไปต่อกันที่อาการบาดเจ็บของวิลเลียมเดอะโรสลอยซาลิบาเซนเตอร์แบ็กคนเก่งทีมชาติฝรั่งเศสของไอ้ปืนใหญ่ไฟพเนียงอาร์เซนอลนะจ๊ะล่าสุดมิเกล อาร์เตต้ากุนซือมาดเข้มของไอ้ปืนใหญ่ไฟพเนียงเนี่ยบอกแล้วว่าคืนนี้เนี่ยที่อาร์เซนอลเนี่ยจะลงสนามเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยอาการบาดเจ็บของซาลิบาอาจจะมีโอกาสได้ลุ้นลงสนามด้วยนั่นเองนะจ๊ะโดยพี่ต้าสัมภาษณ์แบบนี้บอกว่า ต้าคงบอกอะไรมากไม่ได้นะแต่ถ้าเจาะจงไปที่น้องซาเนี่ยนะเขามีปัญหาเล็กน้อยแต่ดูแล้วก็คงพักไม่กี่วันหรอกก็อาจจะเป็นอาการบาดเจ็บข้อเท้านิดหน่อยนะแล้วเขากลับมาได้ก็ดูแล้วเช็คไปเช็คมาไม่แน่นะวันนี้อาจจะมีชื่อบนนั่งสำรองก็ได้หรืออาจจะได้ลงภายในสัปดาห์นี้ก็เป็นได้อันนั้นคือเช็คความฟิตของวิลเลียมเดอะโรสลอยซาลิบานะจ๊ะส่วนกาเบรียลเดอะรัศมีแขมาเกาเยสเนี่ยนู่นเลยคริสต์มาสค่อยเจอกันนะไปต่อที่เอนโซเดอะแหมขุนแผนแห่งเดอะบริดนะจ๊ะเฟร์นันเดสเนี่ยนะกองกลางทีมชาติอาร์เจนตินาก็ออกมาขอบคุณแฟนๆเชลซีนะที่ยังหนาแน่นเป็นแฟนพี่ชายโดยไม่มีหนังหน่ายมีจดหมายมาฝากเลยนะจ๊ะหลังจากเจ้าตัวเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากในการร้องเพลงเหยียดเชื้อชาติของนักเตะฝรั่งเศสในปี 2024 หลังจากคว้าแชมป์โคปาอเมริกาได้นะตอนนั้นเนี่ยโอ้มีปัญหากับเวสลีย์โฟฟาน่าเพื่อนร่วมทีมด้วยนะสุดท้ายเนี่ยเขาต้องมาขอโทษเพื่อนร่วมทีมไม่พอก็ต้องโพสต์โซเชียลขอโทษแฟนบอลขอโทษสโมสรด้วยที่ทำตัวไม่น่ารักแบบนั้นเนี่ยนะเจ้าตัวก็ยอมรับว่าก่อนหน้านี้เขาเครียดมากแต่ขอบคุณเชลซีและขอบคุณแฟนๆด้วยที่สนับสนุนและเชื่อมั่นในตัวเขานะจ๊ะเอนโซสัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกว่า เอ็นก็ขอบคุณนะฮะศรัทธานะฮะของพี่โป่งหินเหล็กไฟเฮ้ไม่ใช่สิศรัทธาของแฟนบอลรวมไปถึงสโมสรเชลซีนะฮะที่มอบให้กับเอ็นนะฮะหลายสิ่งหลายอย่างบ่งบอกตัวตนของเอ็นได้และขอบคุณมากความหมายที่เอ็นมีต่อสโมสรสโมสรให้กับเอ็นมาเนี่ยนะฮะพวกเขาศรัทธาเอ็นมาโดยตลอดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแรงสนับสนุนไม่เคยลดลงเลยไม่ว่าจะเป็นกับสโมสรและกับแฟนฟุตบอลด้วยเพราะนั้นเอ็นขอบคุณกำลังใจเหล่านั้นความสัมพันธ์ของเอ็นกับเพื่อนทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะและเราเองเนี่ยนะก็ชัดเจนแล้วว่าเราเป็นคนแบบไหนเพื่อนๆย่อมสัมผัสในตัวเอ็นได้ตามนี้ก็ถือว่าเคลียร์กันไปทำให้ตอนนี้เอนโซ เฟร์นันเดสกลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีแล้วก็เป็นกำลังสำคัญให้กับฐานอากาศรักแชมป์โลกเชลซีในการลุ้นแชมป์กับอาร์เซนอลในซีซั่นนี้นะจ๊ะไปดูกันที่เดอะตุ้งติ้งอย่างโทมัสแฟรงก์กันบ้างนะล่าสุดคุมสเปอร์เนี่ยเสมอกับนิวคาสเซิลได้หืดจับ 2-2 เลยนะก่อนหน้านี้เก้าอี้ร้อนตูดเติร์ดนี่ขอบตูดพาวๆไฟจะลุกแล้วเนี่ยนะตอนนั้นฮอสเปอร์พักพรมชากุ๊กกุ๊กไก่เนี่ยก็เปลี่ยนผู้บริหารเรียบร้อยเนี่ยนะแฟรงก์ก็เลยบอกว่าหวังว่าบอร์ดบริหารชุดใหม่เนี่ยจะให้โอกาสเขาคุมทีมแล้วก็สร้างทีมชุดนี้กับสเปอร์ต่อไปไม่รีบปลดเขาอะไรแบบนี้เลยนะจ๊ะโดยเดอะตุ้งติ้งบอกแบบนี้นะเขาบอกว่า โทว่าโทมั่นใจมากเลยนะว่าเจ้าของใหม่อ่ะนะน่าจะให้โอกาสโทโอเคล่ะเราเพิ่งรู้จักกันก็จริงอะนะแต่ตอนนี้พวกเขาเป็นเจ้าของทีมแล้วอะนะเราทำงานกับคนที่มันฉลาดคนที่เก่งกาจมีวิสัยทัศน์แบบนี้เรามองว่าเราต้องประสบความสำเร็จร่วมกันโอเคล่ะบางสโมสรอาจจะใช้เวลา1ปี2ปี แต่ในการลุ้นแชมป์มันต้องยั่งยืนกว่านั้นนะเพราะนั้นโทต้องการความสม่ำเสมอด้วยสิ่งสำคัญที่เราสร้างอยู่นั่นคือการลงแข่งขันในทุกสัปดาห์สัปดาห์ละ2เกม3เกมเนี่ยนะในแง่ประสบการณ์เนี่ยโทมองว่าโทรู้ดีว่าโทต้องทำอะไรนั่นคือต้องชนะในเกมอ่ะแต่ก็หวังแหละว่าแรงกดดันหรือความใส่ใจจากบอร์ดบริหารเนี่ยจะเข้าใจโทแล้วก็พากันคว้าชัยชนะไปด้วยกันนะอันนั้นคือโทมัสแฟรงค์เขาบอกแบบนี้หลังจากก่อนอันนี้เก้าอี้ร้อนปุดปุดปุดเลยนะจ๊ะทีนี้ไปดูอีกหนึ่งคนที่เก้าอี้ไม่ร้อนแล้วตอนนี้เก้าอี้สั่นแล้วโอ้โหเหมือนผีเข้าเก้าอี้เลยนั่นคือคุณชายชาบีอลอนโซนั่นเองนะจ๊ะเทรนเนอร์ของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะล่าสุดเสมอในลีก3เกมติดกับราโยนะเอลเช่แล้วก็จีโรนาเนี่ยชนะครั้งล่าสุดเนี่ยต้องย้อนไปนู่นเลย1พฤศจิกายนถล่มบาเลนเซีย 4-0 ในลีกนะเกมในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยก็แพ้ลิเวอร์พูล 0-1 ทำให้แฟนๆมาดริดเนี่ยก็ไม่ค่อยพออกพอใจเท่าไหร่รวมไปถึงเนี่ยนะมีกลุ่มแอนตี้ชาบีอยู่ใน squad หรือว่าอยู่ในผู้เล่นด้วยเขาบอกมีเฟเดวาเวเดวินิซิอุสจูเนียร์โรดริโก้นะจ๊ะบราฮิมดิอาสเอนดริกแล้วก็แฟกลองเมนดี้6คนนี้ไม่ชื่นชอบการทำงานสไตล์ของชาบีอลอนโซเพราะเขาบอกว่าการทำงานเนี่ยนะ ปรัชญาการเล่นก็ไม่ค่อย happy นะจำกัดอิสระของผู้เล่นไม่พอการเล่นเกมรุกก็ไม่เปิดกว้างให้ผู้เล่นได้โชว์ศักยภาพด้วยนั่นเองนะจ๊ะทำให้ที่สุดแล้วเนี่ยนะโอกาสเด้งของชาบีอลอนโซมีสูงเขาบอกว่าแหล่งข่าวผ่านทางเดอะแอธเลติกเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้โอกาสที่จะอยู่ต่อเนี่ยยากมากและบรรยากาศในทีมก็แย่สุดๆด้วยและตอนนี้ใช้คำว่าวิกฤตหรือว่าหายนะกับมาดริดในมือของชาบีอลอนโซได้เลยโดยเฉพาะ1คนนะที่ไม่พอใจชาบีและถึงขั้นไม่ยอมต่อสัญญาใหม่จนกว่าจะได้รู้อนาคตของตัวเองและอนาคตของชาบีนั่นคือวินิซิอุสจูเนียร์นั่นเองนะจ๊ะอ่ะรอดูแล้วกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะ ชาบีอลอนโซจะได้คุมมาดริดต่อไปหรือเปล่าเราตอนนี้เต็งหนึ่งที่เข้ามาแทนที่ชาบีคือซินดีนซีดานนั่นเองนะจ๊ะอีกหนึ่งคนนะที่ผลงานดีกับบาเยิร์นมิวนิกนั่นคือแวงซองเดอะบริษัทกอมปานีนะแต่ก็เป็นเด็กเก่าแมนซิตี้แล้วก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาของเป๊ปเดอะโรจิตกวาดิโอล่าด้วยทำให้เจ้าตัวเนี่ยมีชื่อนะเป็นเต็งหนึ่งเลยนะที่เข้ามาสืบสารงานของเป๊ปที่เอติฮัดสเตเดียมนั่นเองนะจ๊ะโดยกอมปานีก็บอกว่าตอนนี้โฟกัสที่บาเยิร์นอย่างเดียวส่วนเรื่องอนาคตเดี๋ยวค่อยว่ากันนะกอมปานีบอกแบบนี้บอกว่า กอมว่ากอมพูดบ่อยนะว่าเวลากอมมาทำงานที่ไหนกอมก็เต็มที่เสมอนะ กับฟุตบอลเนี่ยกอมก็โฟกัสแค่เนี้ยกับบาเยิร์นนี่แหละเราไม่สามารถมองไปไกลกว่านี้ได้นะเพราะอะไรกอมอยากใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันเวลาทั้งหมดที่กอมมีเนี่ยกอมทุ่มเทกับครอบครัวให้กับงานที่บาเยิร์นนี่แหละเพราะนั้นตอนนี้ถ้าถามกอมนะ กอมเห็นแค่บาเยิร์นแค่ทีมเดียวก็ถือว่าพูดชัดเจนนะหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นปีข้างหน้า2ปี3ปีข้างหน้าค่อยว่ากันอยู่กับปัจจุบันให้ดีที่สุดสำหรับแวงซองเดอะบริษัทกอมปานีนั่นเองจะคุมบาเยิร์นชุดนี้เนี่ยถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะร้อนแรงเกินห้ามใจนะจ๊ะแม้ว่าล่าสุดจะแพ้อาร์เซนอลในแชมเปี้ยนส์ลีกก็ตามแต่สถานการณ์ในลีกก็ยังดูดีอยู่นะ ไปดูหนึ่งคนในวัย 39 ย่าง 40 ปีอย่างมานูเอล นอยเวอร์ เฮ้ นอยเออร์นะจ๊ะผู้รักษาประตูตำนานของบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ทีมชาติเยอรมันเนี่ยล่าสุดฟอร์มรูดเหมือนกันเนี่ยนะก็จะหมดสัญญากับบาเยิร์นในช่วงจบฤดูกาลนี้และนักข่าวก็ไปถามว่าเอาไงจะเลิกเล่นเลยไหมหรือจะเล่นต่อกับบาเยิร์นหรือจะย้ายทีมเอายังไงกันแน่นอยเออร์ก็บอกแบบนี้ว่า นอยว่านอยขอใจเย็นก่อนนะผู้พี่ๆนักข่าวก็ใจเย็นด้วย นอยต้องค้นหาตัวเองก่อนว่าตกลงแล้วเนี่ยสภาพจิตใจสภาพร่างกายของนอยเนี่ยไหวหรือเปล่าเล่นต่อได้จริงไหมเพราะนั้นเนี่ยนอยขอเลื่อนการตัดสินใจออกไปก่อนอีกเล็กน้อยแล้วกันแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ถ้านอยพร้อมนอยจะมาบอกอีกทีซึ่งก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่านอยเออร์เนี่ยจะแขวนถุงมือเลยถ้าหมดสัญญากับบาเยิร์นในช่วงจบฤดูกาลนี้ก็คือหลังฟุตบอลโลก 2026 แต่ดูเหมือนการเจรจาสัญญาใหม่อาจจะเริ่มต้นในต้นปี 2026 ก็เป็นได้นะจ๊ะเอารอดูแล้วกันดูทรงแล้วยังเล่นได้หลายปีสภาพร่างกายฝีไม้ลายมือยังคงเป็นระดับโลกอยู่เสมอแม้จะมีความพลาดเล็กๆน้อยๆในเกมที่แพ้อาร์เซนอลล่าสุด 0-3 ในแชมเปี้ยนส์ลีกก็ตามนะจ๊ะอ่ะไปดูกันที่ดาวยิงเดอะกล่องจุ่มกาชาปองอย่างดาวินนูนเยสนะจ๊ะย้ายไปอยู่กับอัลฮิลาลในซาอุดิโปรลีกจากลิเวอร์พูลเนี่ยนะเจ้าตัวก็ไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ล่าสุดในซาอุดิโปรลีก 6 นัดเนี่ยลงไปเนี่ยยิง 4 ประตูกับ2แอสซิสต์แต่เหมือนไม่มีความสุขและปรับตัวกับฟุตบอลรวมไปถึงการใช้ชีวิตในซาอุดิอาระเบียไม่ค่อยได้นะกลายว่าโอเล่นะสื่อในอาร์เจนตินาเขารายงานว่าดาวินนูนเยสเนี่ยสนใจจะย้ายกลับไปเล่นอยู่ในโซนละตินอเมริกาโดยจะไปอยู่กับลิเวอร์เพลทนะทีมดังในอาร์เจนตินานั่นเองนะจ๊ะโดยตอนนี้กำลังเคลียร์เรื่องของค่าตัวและค่าเหนื่อยอยู่เพราะว่ารับค่าเหนื่อยกับอัลฮิลาลเนี่ยทะลุหลัก 300,000 ปอนด์เนี่ย ลิเวอร์เพลทมันจะจ่ายไหวได้ยังไงถูกไหมล่ะอาจจะเป็นการปล่อยตัวยืมก่อนและจะซื้อขาดกันหลังจบฤดูกาลนี้ก็ค่อยว่ากันไปนะจ๊ะซึ่งก็ต้องรอดูว่ามกราคมนี้เนี่ยลิเวอร์เพลทจะจีบนูนเยสเลยเต็มตัวหรือเปล่าซึ่งนูนเยสก็แบะท่ารอแล้วพร้อมย้ายจ้า อ่ะไปดูกันที่เรื่องช็อกเหมือนกันนะทีมชาติบราซิลของคาร์โล อันเชลอตตินะจ๊ะล่าสุดอันเช่ให้สัมภาษณ์ว่าเขาพร้อมจะตัดผู้เล่นที่ไม่ฟิต 100% ออกจากทีมในฟุตบอลโลก 2026 กลางปีหน้านะไม่ว่าจะเป็นเนย์มาร์จูเนียร์หรือแม้แต่เวนิซุสจูเนียร์ดาวเตะคนสังคังของมาดริดนั่นเองนะจ๊ะโดยอันเช่สัมภาษณ์แบบนี้กับเอสปอร์เต้เรคคอร์ดนะเขาบอกว่า แจ้บอกเลยนะว่าบราซิลมีนักเตะคุณภาพสูงเยอะมากเพราะนั้นเนี่ยเราจะเลือกนักเตะจากผลงานไม่ได้อย่างเดียวเราต้องเลือกจากความฟิตถ้าฟิตเต็มร้อยเนี่ยยังไงก็มีโอกาสติดทีมชาติบราซิลเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่เนย์มาร์นะวินิซิอุสจูเนียร์ถ้า2คนนี้ฟิตไม่ถึง 100% เนี่ยแจ้ก็จะเรียกนักเตะที่ฟิต 100% มาร่วมทีมเพราะนั้นเนี่ยการแข่งขันในทีมชาติเนี่ยสูงมากโดยเฉพาะแนวรุกบราซิลมีนักเตะเก่งเยอะจริงๆก็ถือว่าเป็นเรื่องปวดหัวที่ผู้จัดการทีมทุกคนในโลกอยากเผชิญนั่นคือตัวเลือกเยอะไปหมดเลยดีกว่าตัวเลือกน้อยแล้วมันเลือกไม่ไหวดีกว่าสำหรับคาร์โลอันเชลอตตินะจ๊ะเพราะนั้นนี่ส่งสัญญาณเตือนแล้วนะเนย์มาร์วินิซิอุสจูเนียร์โรดริโก้พวกนี้ถ้าไม่ฟิต 100% เสร็จไอ้หมุนนะอันโตนี่ไปนะ ปิดท้ายที่หนึ่งคนนะจ๊ะซึ่งล่าสุดเนี่ยหลุดจากทีมชาติแคเมรูนเรียบร้อยนั่นคือองเดรเดอะซ่งติงโอนาน่านะผู้รักษาประตูตัวยืมจากยูไนเต็ดที่ไปอยู่กับแทรบซอนสปอร์เนี่ยนะจ๊ะหมดอนาคตในทีมของรูเบน อโมริมและตอนนี้หมดอนาคตในทีมชาติของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยเพราะไม่ติดทีมไปลุยแอฟริกาคัพออฟเนชั่นส์นั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นพวกบรานเนมเบอร์โมนะคาร์ลอสบาเลบ้าพวกนี้สองคนนี้เป็นซุปตาของทีมก็ติดทีมไปลุยด้วยนั่นเองนะจ๊ะซึ่งผู้จัดการทีมอย่างมาร์คบรีสเนี่ยนะก็โดนซามูเอล เอโต้ นายกสมาคมฟุตบอลของแคเมรูนปลดนะแล้วก็แต่งตั้งดาวิดปากูเนี่ยเข้ามาคุมทีมแทนนั่นเองนะทำให้โอนาน่าก็หลุดทีมไปซึ่งเขาบอกกันนะว่าจะได้ไปเช็คจากหลายสื่อซามูเอล เอโต้เนี่ยไม่ปลื้มโอนาน่าเพราะว่าทำตัวเกินหน้าที่ชอบมาวุ่นวายกับการเล่นเกมรุกของทีมแคเมรูนไม่พอเกมรับมึงก็ไม่เหนียวด้วย และเขาก็มีส่วนนะในความพ่ายแพ้ต่อคองโกไป0-1ทำให้หมดโอกาสเล่นเพลย์ออฟไปลุยฟุตบอลโลก 2026 นั่นเองนะจ๊ะซึ่งก่อนหน้านี้นะโอนาน่าเล่นในแทรบซอนสปอร์ไป10 นัดนะแล้วก็เก็บคลีนชีทได้3เกมและมีแอสซิสต์จากการเตะบอลยาวครับว่าใช้เท้าดีใช้มือไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ก็หลุดทีมชาติแคเมรูนไปเรียบร้อยสำหรับเดอะซ่งติงโอนาน่านะจ๊ะและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันพุธสีเขียวเหนียวซับแบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะรักกันชอบกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปเยอะติดตามเจอกันได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้นะอีแคลอดนะ เอายังคงอวยพรกันทุกครั้งแหละดูเรื่องเล่าเซ้าซี้จบมาถึงตรงนี้เนี่ยขอบคุณทุกคนเลยแล้วก็ขอบคุณตัวเองเช่นเดียวกันนะพวกแกที่ลุยมาขนาดนี้เดือนสุดท้ายของปี 2025 แล้วที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ช่างมันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอกับชีวิตของเรานะจ๊ะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเจ๊ดำและทีมงานเป็นกำลังใจและเอาใจช่วยพวกแกเสมอนะเอาเป็นว่าเรื่องร้ายๆมันมาเดี๋ยวมันก็ไปเพราะนั้นลุยไปด้วยกันสู้ไปด้วยกันนะยิ้มกว้างๆเข้าไว้เดี๋ยวอะไรก็ดีขึ้นเสมอแหละนะจ๊ะพระเจ้าอวยพรทุกคนนะแล้วกลับมาเจอกันใหม่กับเรื่องเล่าเซ้าซี้ช่วงวันนี้ไปเว้ย